พูดถึง E-commerce ขายของออนไลน์นะครับ บ้านเราใช้ Shopee Lazada ไอ้แพลตฟอร์มแบบนี้ที่ประเทศจีนคุณเชื่อไหมครับว่ามันกำลังจะกลายเป็นของโบราณไปแล้ว ตอนนี้มีแพลตฟอร์มใหม่ๆ มีไอเดียธุรกิจใหม่ๆเกี่ยวกับ E-commerce เกิดขึ้น มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะไปฟังกันจากปากนักธุรกิจคนไทยที่เข้าไปทำธุรกิจที่จีนครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ฉะนั้นก่อนไปฟังอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับ และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมอยู่กับพี่เปียกบุญชัยลิ่มอติบูลครับ นักธุรกิจชาวไทยที่เข้าไปทำธุรกิจที่ประเทศจีนมาถูกไหมพี่เปียกทำทั้ง Snail White ทำการตลาดไปเจาะตลาดที่ประเทศจีน
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ
ครับ
ไปอยู่ที่จีนมาจริงๆก็คือไปตั้งครอบครัวที่จีนเลยนะครับ
ครับ
วันนี้พี่เปียกจะมาแชร์ให้เราฟังครับว่าโลกอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยกับประเทศจีนมันต่างกันยังไงไปถึงไหนกันแล้วบ้าง พี่เปียกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เปียก
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณมากเลยครับพี่ที่สละเวลามาให้ผมสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
โอ้ยินดีครับขอบคุณที่เชิญพี่มาด้วยครับ
จริงๆ ชื่อเสียงเรียงนามของพี่เปียกเนี่ยได้ยินกันคร่ำวอดในวงการมากๆเลย ตั้งแต่การที่มีแบรนด์สินค้าไทยหลายๆแบรนด์ไปตีตลาดเมืองจีนก็เป็นฝีมือพี่เปียกที่ทำมาประสบความสำเร็จนะครับ แล้วพี่เปียกก็มีออฟฟิศที่ประเทศจีนด้วยถูกไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้มันมีอย่างหนึ่งครับพี่เปียก เขาบอกว่าประเทศจีนเนี่ยมันล้ำหน้ากว่าประเทศไทยเอาตีง่ายๆว่า
ครับ
5 ปี 10 ปี
ครับ
ผมอนุมานว่ามันเป็นเหมือนกับถ้าวันนี้ผมได้ถามพี่เปียกแล้วให้พี่เปียกให้มุมมองกับเพื่อนๆพวกเราทุกคนได้เนี่ยมันเหมือนเราได้นั่ง time machine ไปดู
ครับ
ว่าอีก 5 ปี 10 ปีประเทศไทยจะเป็นยังไง
อืม
คือผมคิดอย่างนี้ฉะนั้นในฐานะที่พี่เปียกอยู่ที่ประเทศจีนมาอย่างยาวนานเลยนะครับแล้ววันนี้รีบชิงสัมภาษณ์พี่เปียกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอีกเดือน
ครับ
2 เดือนหน้านะฮะพี่เปียกก็จะบินกลับจีนแล้ว
ครับผม
ฉะนั้นพี่เปียกครับเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมพี่ว่าตลาดอีคอมเมิร์ซที่จีนกับที่ไทยเนี่ยเอาง่ายๆตอนนี้ต่างกันมากแค่ไหน
โอเคนะครับต้องเล่าย้อนให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่าจริงๆตอนนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับบ้านเราตอนนี้บ้านเราที่บูมที่สุดก็น่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซซึ่งที่จีนเนี่ยถือว่าแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอะเป็นอะไรที่เก่าแล้ว
เดี๋ยวนะแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในที่นี้หมายถึงพวก
เออ
Shopee
Lazada
Lazada JD
ใช่ครับ
เอ้ยที่บ้านเรานี่คือ number one เลยนะพี่
ใช่ก็คือที่เมืองจีนก็ยังเป็น number one อยู่นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นโมเดลที่เก่าแล้วที่เมืองจีน
อ๋อเป็นโมเดลเก่าแล้ว
ใช่
พวกเรากำลังตื่นตัวกับ Shopee Lazada ที่จีนกลายเป็นของโบราณไปแล้ว
ครับ ครับผมครับผม
ที่นู่นเขาเป็นไงครับพี่
คือจริงๆเมื่อสักครู่ที่ พูดถึงนะครับที่เมืองจีนก็จะมีเถาเป่าใช่ไหมอันดับ1แล้วก็ JD อันดับ2นะครับแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งที่มาใหม่แล้วก็ขึ้นมาแรงมากนะครับใน
อืม
5-6 ปีเนี่ยเขาสามารถแซงขึ้นมาเป็นอันดับ3ได้นะครับก็คือพินตัวตัวอาจจะเคยได้ยิน
อืม
คือที่เมืองจีนเนี่ยแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะมี character ของตัวเองจะมีวิธีการทำตลาดของตัวเองมีความโดดเด่นของตัวเองอย่างเช่นเริ่มที่เถาเป่ายกตัวอย่างนะครับเถาเป่าเนี่ยก็น่าจะคล้ายกับ Lazada Shopee บ้านเรานะครับก็คือ
อืม
มีสินค้าหลากหลายเลยนะครับแล้วก็มีทั้งบุคคลทั้งบริษัทเอาสินค้าเข้ามาขายนะครับ
โอเค
ส่วน JD เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องสินค้าที่ใช้กับ บ้านเรือนที่อาจจะต้องยกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการการบริการนะครับเพราะว่า JD เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องการขนส่งที่ขนส่งรวดเร็วมากแล้วก็การบริการที่ค่อนข้างดีมากนะครับ
อืม อ๋อ
อย่างพวกอุปกรณ์ออฟฟิศอย่างเงี้ยก็หลายคนมักจะชอบสั่งกับ JD นะครับส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงพินตัวตัวจริงๆแต่ก่อนนี้เบอร์3ของเมืองจีนชื่อว่า vip.com นะครับ
อืม
vip.com เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Flash Sale นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเกิดภาพจำก็คือว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่นนะครับ พอเราเข้าไปใน vip.com เนี่ยนะครับจะมีสินค้าที่เป็นสินค้าแฟชั่นเนี่ยหลากหลายขึ้นมาให้เราเลือกใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีโปรโมชั่นแค่วันนั้นวันเดียวเท่านั้นนะครับเราไม่สามารถ
อืม
search สินค้าได้ด้วย มันจะมีแค่
อืม
list ที่มีอยู่นะครับแล้วพรุ่งนี้ สินค้าทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไปทำให้เราอยากจะเข้ามาดูดีลใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ
อ๋อเอ้ยไอเดียดี
นะครับก็เป็นกลยุทธ์ของเขานะครับครับแต่พินตัวตัวที่เมื่อสักครู่นี้พูดถึงว่าเพียงใช้เวลาเพียง
โอเค
5-6 ปีนะครับก็แซงขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ของจีนเนี่ยเจ้านี้เด็ดมากนะครับเพราะตอนนี้เจ้าของนะครับชื่อมิสเตอร์หวังเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีทรัพย์สินมากกว่าแจ็คหม่าอีกเพราะว่าเขาถือหุ้นใช่เพราะว่าเขาถือหุ้นของพินตัวตัวค่อนข้างเยอะนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวนะ แพลตฟอร์มใหม่เกิดมาแค่5-6ปีแต่ตอนนี้เจ้าของรวยกว่าแจ็คหม่าอีก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่พี่เปียกกำลังพูดคือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเดิมๆอย่างเถาเป่าเนี่ยเถาเป่าเป็นของอาลีบาบา
อืม ครับ ใช่ครับ
อ่าเถาเป่าเป็นของแจ็คหม่านะฮะซึ่งตอนนี้แจ็คหม่าโดนแซงอันดับไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
พี่เปียกกำลังบอกว่าสิ่งที่พวกเราพี่เปียกกำลังบอกว่าสิ่งที่พวกเรากำลังอยู่ตอนนี้อย่างในไทย Shopee Lazada นี่คือเป็นของโบราณในประเทศจีนไปแล้ว
ครับ อืม ใช่ของโบราณในประเทศจีนแต่ไม่ได้บอกว่าเขาเล็กนะครับเขาก็ยังใหญ่อยู่เพียงแต่ว่ามันมีรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นมานะครับ
โอ้โห อืม อืม
พี่คิดว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีการเนื่องจากมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ละธุรกิจเนี่ยเติบโตลักษณะเป็นลักษณะสตาร์ทอัพก็คือมีการ raise fund มีการระดมทุนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะไป
อืม
pitching ใช่ไหมฮะอันนี้น้องนพน่าจะเชี่ยวชาญนะครับเวลาเราไป pitching เนี่ยถ้าเกิดเราไปเสนอแผนธุรกิจที่เป็นโมเดลชนกับยักษ์ใหญ่แน่นอนว่าไม่มีใครมาลงทุนกับเรานะครับเราก็ต้องมีกลยุทธ์ที่แตกต่างนะครับในการที่จะดึง
โอเค อ่า
traffic ดึงลูกค้าเข้ามา อย่างเช่นพินตัวตัวเมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงที่ขึ้นมาเป็นอันดับ3ณปัจจุบันเนี่ยกลยุทธ์ของเขาก็คือวิธีการที่ ดึงเพื่อนเข้ามาแล้วสินค้าที่เราจะซื้อจะถูกลง ยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้
อืม
AirPods ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างอันนี้
อืม
AirPods น่าจะ AirPods Pro ใช่ไหมราคาอาจจะ
ครับ
8,000 บาท ยกตัวอย่างนะครับ
โอเคถูกต้อง
ถ้าเกิดซื้อชิ้นเดียว 8,000 บาท ถ้าเกิดพี่ชวน
อืม
Nop กับอีก 2 คนเข้ามา รวมถึง 4 คนเราอาจจะเหลือ 7,000 บาท ยกตัวอย่าง มันก็จะกลายเป็นว่าตัวพี่เองถ้าอยากได้สินค้าชิ้นนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราจะดูแล้วว่าเราอยากจะส่งลิงก์นี้ให้กับใคร อย่างเช่นพี่คิดว่าเฮ้ย Nop น่าจะมีโอกาสซื้อ พี่ก็จะส่งให้ Nop มันกลายเป็นลักษณะที่ว่าสินค้าวิ่งไปหาคน ไม่ใช่คนเข้ามา search หาสินค้า
โอ้ยผมชอบอันนี้เพราะว่าวันเนี้ยผมมี
ครับ
Shopee Lazada มี JD
ครับ
มีอีกหลายอย่างเลย
อืม
ผมก็จะนั่งจิ้มวันนี้เข้าอะไรดี
อ่าใช่
คือเราอะวิ่งเข้าไปเพื่อหาสินค้า
ใช่ใช่
ถ้าแพลตฟอร์มนั้นโชคดีเราจิ้ม
ครับ
มันก็ดีไป
ครับ
แต่นี้สินค้าวิ่งไปหาลูกค้าเองเลย
ใช่ครับ สินค้าวิ่งไปหาคน เพราะว่า
อืม
พี่อยากซื้อใช่ไหมพี่รู้ว่าเออนบน่าจะอยากซื้อ
อืม
แล้วก็เพื่อน Nop น่าจะอยากซื้อใช่ไหมครับพี่ก็อาจจะแชร์ลิงก์นี้ไปให้กลุ่มเพื่อนที่คิดว่าเขาอาจจะมีความต้องการเหมือนเรา
อื
นี่คือกลยุทธ์ของเขาทำให้แพลตฟอร์มนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว
ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเขาไม่เน้นเรื่องแบรนด์ นะตะกี้นี้ยกตัวอย่าง
อืม
AirPods อาจจะไม่ค่อยถูกต้อง ยกตัวอย่างอย่างเช่นอาจจะเป็น Mask ใช่ไหมครับ
อืม
เขามีสินค้าราคาถูกเยอะมากนะครับ เพราะว่าจริงๆประเทศจีนทุกคนคงทราบอยู่แล้วว่าเป็นโรงงานของโลกใช่ไหมฮะ
ครับ
มีโรงงานมากมายที่ผลิตสินค้าได้ค่อนข้างอาจจะคุณภาพพอใช้ได้นะครับแต่ว่าบางทีมันมีการผลิตออกมาเนี่ย
อืม
supply มากเกินไป อาจจะขายได้ช้าใช่ไหมโรงงานอยากจะได้เงินทุนกลับมา ได้เงินสดกลับมา เขาก็มาเล็งในนี่แหละพินตัวตัวนะครับ แล้วก็ทำราคาอาจจะเท่าทุนเลยเพื่อปล่อยสินค้าที่ยังค้างคงค้างในสต็อกออกไป ผู้ซื้อเนี่ยเข้ามาคือ perception หรือว่า mindset ของผู้ซื้อก็คือเข้ามาหาของถูก เข้ามาหาของถูกไม่ได้สนใจเรื่องแบรนด์สักเท่าไหร่ แต่ว่าของอันนี้ใช้ได้ดี
อืม
บางทีมาสอย่างเงี้ยซื้อมา 3 บาทยกตัวอย่างนะเออใช้ไม่ดีเราก็ทิ้งไปก็ไม่เสียดายใช่ไหมฮะมันจะเป็น
อืม
mindset แบบนี้ เพราะนั้นก็เลยเกิดทำให้ supply chain ต่างๆนะครับหรือว่าแบรนด์ใหญ่ๆต่างๆเนี่ยที่อาจจะมีสินค้าลดสต็อกใช่ไหมฮะอยากจะรีบปล่อย อย่างเช่นเครื่องสำอางอย่างเงี้ยอาจจะใกล้ถึงวันหมดอายุละเราขายได้กลับมาเงินนิดหน่อยขาดทุนบ้าง แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันหมดอายุไป ก็จะมาขายในพินตัวตัวประมาณนี้
อืมผมเห็นภาพ
ครับ
เห็นภาพเลย
ครับผม
พูดถึงอันนั้นคือเรื่องของแพลตฟอร์มแล้วใช่ไหมว่าแพลตฟอร์มของเรา
อืมครับ
Shopee Lazada ของที่นู่นก็มีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งก็มีกิมมิคลูกเล่นทางการตลาด
อืม ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ผมถามเรื่อง ภาพรวมแล้วกันพี่ว่าตอนนี้มันขยับไปทางไหนอย่างบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นคนเริ่มมาไลฟ์ขายของ
อืม ครับ อืมครับ
ใน Facebook
ครับ
กันมากขึ้นจริงๆใน Shopee เองก็มีไลฟ์
ครับ ใช่
อะไรอย่างนี้ที่จีนมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
จริงๆโมเดลต่างๆเหล่านี้เรื่องการไลฟ์เนี่ยก็มาจากเมืองจีนทั้งนั้นเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะ Lazada หรือ Shopee เนี่ย ต้นทางก็คือประเทศจีนนั่นเองยกตัวอย่างอย่างเช่นแพลตฟอร์ม Lazada เนี่ยเราก็คนไทยหลายๆคนคงรู้นะครับว่า
อืม
back ของเขาก็คือ Alibaba ใช่ไหมฮะ
อาลีบาบา
ทีมพัฒนาทีมเขียนโปรแกรมของเขาเนี่ยอยู่ที่เมืองจีนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเทรนด์ที่เมืองจีนเขาก็จับยัดเข้ามาในแอปของตัว Lazada ด้วยใช่ไหม Shopee ก็ใกล้เคียงกันนะครับ
อื ม
Shopee back ของเขาเงินทุนหลักต้นทางของเขาก็คือทาง Tencent ใช่ไหมฮะ
ก็จีนเหมือนกัน
ใช่ก็คือจีนเหมือนกันเพราะฉะนั้นฟังก์ชันอะไรต่างๆที่มีที่เมืองจีนก็อยู่ในแอปพวกในที่ขายอยู่ที่บ้านเราเหมือนกันนะครับ
อืมโอเค ทีนี้กลับมาตอบคำถามใหญ่ของคลิปวิดีโอนี้คือว่าแล้วพี่เปียกมองว่าตลาดอีคอมเมิร์ซของในไทย
ครับ อืม
มันจะเป็นเหมือนในจีนไหมครับ
อนาคตของ e-commerce แพลตฟอร์มในเมืองไทยเนี่ยพี่เชื่อว่าก็จะต้องมีรูปแบบที่หลากหลายขึ้นแน่นอนนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นที่พี่ทำอยู่เนี่ยมูมอนะครับในประเทศไทยเนี่ยจริงๆก็มีโมเดลที่ใกล้เคียงกันที่เมืองจีนนะครับ
อืม อ่า อืม
บริษัทนั้นชื่อว่าหยุนจีก็เป็นบริษัทที่เติบโตเร็วมากตอนนี้ก็ IPO NASDAQ ที่อเมริกาแล้วนะครับใช้เวลาเพียงประมาณ
อืม
4-5 ปีเท่านั้นเองนะครับเล่าให้ฟังโมเดลของเขาเป็นยังไงนะครับก็คือ
อ๋อ
เป็น e-commerce ที่ขายสินค้าทั่วไปเลยนะแต่ว่าเขาใช้วิธีการทำตลาดแบบ Network Marketing Network Marketing เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนคล้ายๆขายตรงนะครับขายตรงจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโมเดลที่ดีมากเพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดเป็นธุรกิจขายตรงเพียวๆเนี่ยอาจจะมีสินค้าที่จำกัด
โอเคก็คือขายตรงที่เรารู้จักกันอ่ะ
ใช่ไหมฮะ อืม
มันจะเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วก็ขายสินค้าในแบรนด์นั้นถูกไหมที่เขาบอกว่าไหนๆก็ต้องซื้ออยู่แล้วก็มาซื้อนี่สิ
ใช่ อ่าใช่ อืม ใช่
ยาสีฟันที่นี่นมที่นี่แปรงสีฟันเครื่องบำรุงต่างๆซื้อที่นี่สิ
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
โอเคแต่นั่นคือเป็นขายตรงที่ขายแบรนด์ตัวเอง
ใช่
โอเค
แต่อันนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มก็คือใช้หลักการเดียวกันนะครับหลักการของขายตรงจริงๆแล้วมันคือการนำเอากำไรใช่ไหมกำไรที่ได้มาจากการขายเนี่ยไปให้กับผู้บริโภคเพื่อให้ผู้บริโภคไปชวนเพื่อนๆเข้ามาซื้อต่อ
อ่า ครับ อืม ถูกต้องคือหลักการขายตรงก็คือแทนที่จะเอาเงินไปจ่ายโฆษณาเอาเงินไปให้คุณไปแนะนำเพื่อนแล้วก็แบ่งเป็นค่าส่วนแบ่งไปถูกไหม
อ่า ใช่ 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 ใช่ครับมันก็จะต่างกับ Affiliate ด้วยใช่ไหม Affiliate เนี่ยสมมติว่าเราทำ
อืม
Affiliate คือเราแชร์ลิงก์ให้เพื่อนใช่ไหมเพื่อนซื้อปุ๊บ จบกันไป แต่ถ้าเพื่อนเข้าไปในแพลตฟอร์มนี้ไปซื้ออย่างอื่น เราก็ไม่เกี่ยวละใช่ไหมมันจะเป็นแชร์ลิงก์สำหรับสินค้านั้นเท่านั้นนะครับ
อืม อ่า
แล้วถ้าเกิดเพื่อนของเพื่อนยกตัวอย่างสมมตินาย A ชวนนาย B ใช่ไหม
อืม
นาย B เข้ามาซื้อนาย A อาจจะได้ครั้งแรกนาย B เข้ามาซื้ออย่างอื่นละนาย A ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรละใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วถ้านาย B ไปชวนนาย C อีกนาย A ก็ไม่ได้อะไรถูกไหมฮะแต่ว่าใช้หลักการของ
อืม
Network Marketing เนี่ยนะครับคือถ้านาย A ชวนนาย B ใช่ไหมนาย B เข้ามาซื้อไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตามนาย A ได้ผลประโยชน์ตลอด อาจจะน้อยหน่อย เพราะว่ามันเอากำไรมาซอยเป็นเล็กๆเล็กๆเป็นซอยเป็นชิ้นเล็กลงนะครับ
อ๋อ โอเค เข้าใจ
แต่มันได้ต่อเนื่อง แล้วถ้าเกิดนาย B ไปชวนนาย C นาย C เข้ามาซื้อนาย B ก็ได้ประโยชน์นาย A ก็ได้ประโยชน์
อ๋อคือเข้าใจละคือแทนที่จะเป็นขายตรงที่
อ่า
ผมใช้คำว่ายัดเยียดแล้วกันนะสินค้าของตัวเอง
อ่ะอ๋อครับ
เช่นแบบอาจต้องซื้อนมอันนี้ต้องซื้อน้ำวิตามินอันนี้อันนี้คือขายตรงที่เรารู้จักกัน
อืม อ่าครับครับ ครับ
แต่นี่คือ ก็ซื้อของเหมือนเดิมของอะไรก็ได้ที่มันขายอยู่บนนี้
ใช่ ใช่ของอะไรก็ได้ใช่ครับ
แต่ได้ส่วนแบ่งมันขายตรง
ใช่ใช่
อ๋อนี่ก็เป็นโมเดลที่เกิดขึ้นใหม่ในประเทศจีน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซึ่งพี่ก็ตอนที่ทำตลาด
แล้วก็
Snail White เนี่ยประทับใจมากเพราะว่าล็อตแรกที่เราเอาเข้าไปขายเราเอาเข้าไป5,000ชิ้นตอนนั้นเขาทำได้หลายปีละประมาณ3ปีนะครับเขามีคนที่เป็นสมาชิกอยู่เป็น10ล้านคนนะครับเราเอาเข้าไปขายอ่ะเราก็ expect ว่าเฮ้ย5,000ชิ้นที่เราขายบนเถาเป่าหรือว่า JD เนี่ย5,000ชิ้นประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์น่าจะขายหมดแต่ปรากฏว่าเขาขายหมดภายใน8นาที
โอ้
เพราะว่าเขามีคนพลังของสมาชิกของเขาช่วยกันกระจายต่อเพราะว่าเขาเวลาตัวเขาเองซื้อหรือว่าเขาไปแชร์ลิงก์ให้เพื่อนเพื่อนเขาซื้อเขาได้ประโยชน์นี่ใช่ไหมเขาก็ไปช่วยกันกระจายลิงก์ต่อไป
เออ เออ โอ้โหไอเดียดีไอเดียดีครับ
เออ ใช่ครับนี่ก็คือสิ่งที่พี่ก็มาทำกับที่เมืองไทยเหมือนกันชื่อว่ามูมอแพลตฟอร์มชื่อมูมอ
อ๋อ อ๋อพี่เปียกก็เลยกลายเป็นนักธุรกิจไทยที่เอาสินค้าไปขายในจีนอัสเนลไว้เอาบริษัทต่างๆไปขาย
ครับผม อ่า ครับ
ขายเสร็จเห็นโมเดลที่จีน work ก็เลยเอาโมเดลอย่างนั้นน่ะมาเปิดที่ประเทศไทย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็คือโมเดลนี้ชื่อว่ามูมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอืม
โอเค มูมอตอนนี้ launch ไปยังครับพี่
จริงๆ launch ไปแล้วครับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการ relaunch ในเดือนมิถุนายนนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราเริ่มทำตอนแรกเนี่ยจริงๆเราพยายามปรับโมเดลให้เข้ากับรูปแบบของการทำตลาดในเมืองไทยนะครับ
อืม โอเคในเมืองไทย
ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณเกือบ1ปีนะครับเราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเราก็เลยเอาตรงนี้มาประยุกต์แล้วก็พัฒนาให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยเป็นมูมอ 2.0 แล้วกันนะครับซึ่ง
อ๋อ
ในเดือนมิถุนายนเนี่ยเราก็จะ launch ตัวมูมอ 2.0 ซึ่ง น่าจะตอบโจทย์กับการเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ได้สามารถสร้างรายได้อาจจะไม่มากนักนะครับแต่อย่างน้อยมันเหมือนเป็นส่วนลดที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เรายิ่งเราชวนเพื่อนได้เยอะนะครับเราถ้าเพื่อนของเราไปชวนเพื่อนกันต่อเข้ามาเนี่ยเป็นเครือข่ายของผู้บริโภคมากขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้ คิดง่ายๆเหมือนส่วนลดที่เยอะขึ้นบางทีอาจจะซื้อของโดยไม่ต้องจ่ายตังค์เองด้วยซ้ำครับ
โอ้โหเจ๋งมากเลยได้ครับพี่เปียกถ้าสมมติสนใจมูมอไปดูได้ที่ไหนครับ
ครับ ก็จริงๆใน App Store นะครับของ iOS หรือว่า Google Play Store ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับผม
โอเคก็ไปดูมุมมองของพี่เปียกกันได้นะครับ
ครับ
วันนี้ไม่ได้ค้าโฆษณาอะไร ชวนพี่เปียกมาแชร์เฉยๆในฐานะนักธุรกิจไทยคนหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ผมนับถือมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่เปียกวันนี้ใช้เวลาเยอะเลย ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ขอบคุณ Nop ด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับเวลาด้วยนะครับ แล้วก็พี่เปียกมีช่องทางให้เพื่อนๆไปติดตามกันไหมครับ
จริงๆมีทำคอนเทนต์อยู่นะครับชื่อช่องว่าบุญชัยนาแต่ว่าช่วงนี้ยุ่งมากกับแพลตฟอร์มนะครับก็เลย
อืม อืม
อาจจะ มีไม่ค่อยเยอะนักเท่าไหร่ แต่ว่า
อ๋อ
แน่นอนว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับโมเดลธุรกิจใหม่ๆที่เมืองจีนเนี่ยสามารถเข้าไปติดตามดูได้นะครับ
อืม น่าจะไม่มีใคร insight เรื่องประเทศจีนเท่าคนนี้อีกแล้วก็เข้าไปตามได้จริงๆนะครับนักธุรกิจตัวจริงที่ไปทำธุรกิจที่จีนมาเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจเขาจะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจมีแนวคิดแบบนี้นะครับไปปรับประยุกต์ใช้กันนะฮะอย่าลืมฝากกด
ครับผม
subscribe ติดตามกดกระดิ่ง Channel NopPongsatorn กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับและสำหรับวันนี้ผมกับพี่เปียกไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่เปียก ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันแล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ